ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องทุกท่านนะคะ คลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า ก่อนจะไปรับชมแนวทาง เบิ่งผลของเมื่อวานกันก่อนเด้อจ้าเด้อ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้เนาะจ้าเนาะ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้เข้าใน6ชุดเด่นเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นร่องสายวิ่ง สายรูดมาเด้อจ้าเด้อมาทั้งเด่นและร่อง เขาเลขในตาล่างเด้อจ้าเด้อ รอบ พิเศษ เข้าไปที่61ตกกลับ แล้วก็ไปรอบ VIP 72ตัวตรงเด้อจ้าเด้อ เข้าไปใน6ชุดเด่น เนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่ถือรางวัลแอดมินน้อยยินดีนำเด้อจ้าเด้อ แนวทางเลขฮานอยรวม3ฮานอยนะคะ ได้แล้วคือหยุดเด้อจ้าเด้อ ก็คือได้รอบแรกแล้วแอดมินอยากให้หยุดเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เป็นแนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะรอบพิเศษปกติและ VIP นะคะเป็นแนวทางเลขฮานอยรวม3รอบเด้อจ้าเด้อแอดมินบ่ได้แยกให้ว่ารอบพิเศษปกติ VIP รวม3รอบในตารางเดียวกันเด้อท่านผู้ชม สำหรับท่านใดสนใจสั่งครีมสบู่ โทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อสำหรับสบู่ ก็จะเป็นสบู่กูนต้าสมุนไพรอัดก้อน ราคาแพ็คละ190 บาทส่งฟรีนะคะ สำหรับครีม ชุดละ150 บาทส่งฟรีนะคะท่านผู้ชมแอดมินจะแจ้งเรื่องสบู่เด้อจ้าเด้อสบู่เขาทั้งร้านแอดมินจะมีสูตร มะละกอ มะเขือเทศแล้วก็จะเป็นสูตรน้ำนมข้าว แต่ว่าหอมอยู่ท่านผู้ชมน้ำนมข้าวผสมนมสดเด้อจ้าเด้อบ่แม่นน้ำนมข้าวที่มีเม็ดสครับเด้อจ้าเด้อแอดมินแจ้งไว้ก่อนสำหรับท่านใดที่จะโทรเข้ามาสั่ง สำหรับสบู่ กะมีแนวโน้มปรับราคาขึ้นต่อเนื่องเด้อท่านผู้ชม อันที่แอดมินเอามาขายอยู่นี่เป็นแพ็คแพ็คละ10ก้อน ท่านใดที่สั่งไป ก็คือจะเห็นเนาะจ้ะเนาะว่ามันบ่มีเลขที่จดแจ้งเพราะว่า เอามาจากโรงงาน เขาเอามาจากโรงงานนั่นล่ะท่านผู้ชมแต่ว่าแอดมินไปสั่งกับเพิ่นมาอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะ ขายราคาถูกได้ก็เพราะว่า บ่มีเลขที่จดแจ้งเด้อท่านผู้ชม ต่อไปนี้เด้อจ้ะเด้อ พวกนี้มันจะเริ่มบ่มีแล้ว เขาจะ เอาไปจดเลขที่จดแจ้งเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดถูกทุกอย่างเฮ็ดถูกกฎหมายทุกอย่างเด้อจ้ะเด้อต่อไปนี้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่อยากได้แบบนั้น แบบที่บ่มีเลขที่จดแจ้งน่ะ จะเป็นแพ็คละ190 บาทส่งฟรีนะคะแต่ว่า สบู่ จะบ่มีสูตรเก่า จะมีสูตรใหม่ไปเรื่อยๆท่านผู้ชม ถ้าเป็นสูตรเก่าก็รอนาน ถ้าอยากได้สูตรที่เคยใช้เด้อจ้ะเด้อ ก็คือ ต้องเอาก้อนละ59 บาทแล้วเด้ท่านผู้ชม เพิ่นจะมีเลขที่จดแจ้งมาให้นำ จะเป็นก้อนละ1ก้อน59 บาทเด้ท่านผู้ชม ถ้าเอา10ก้อน290 บาท แอดมินหนูน้อยส่งฟรีได้นะคะ ถ้าเอา10ก้อน ก็จะตกก้อนละ29 บาทท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยส่งฟรีให้เหมือนเดิม แต่ถ้าเอา1ก้อน2ก้อน3ก้อน จะได้ก้อนละ59 บาท เสียค่าส่งเองท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยเนาะจ้ะเนาะ ที่เบอร์ 0926325513 นะคะหรือว่าจะเมมเบอร์ทักไลน์ ได้เลยนะคะ พูดถึงว่าสบู่ที่แอดมินมาขายนั้นบ่มีเลขที่จดแจ้ง ก็ใส่คือกันกับอันที่มีเลขที่จดแจ้งนั่นล่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเราบ่ได้เสีย แพงท่านผู้ชมอันนี้คือเขาเอาไปจดแล้วเขาก็ต้องคิดตาม ความเป็นจริงเนาะท่านผู้ชมเนาะเสียค่านั้นค่านี้ค่าเลขที่จดแจ้งมันก็แพงเนาะท่านผู้ชม เอาคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า เบายาวแล้วเด้อท่านผู้ชม แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่ 29 กรกฎาคม 2565 เลขในตารางนะคะ มื้อนี้เขาบ่เข้าลุดบ่ลุดกับมาลุ้นกันต่อเด้อจ้าเด้อ ถ้าตรงใจกับเลขในใจอยู่นั่นค่อยเล่นถ้าบ่ตรงใจก็คือผ่านเนาะจ้าเนาะ รับชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ1 2 4 5 3 9นะคะเลขในตารางนะคะ เด่น1และรอง2นะคะ ท่านใดที่ชอบวิ่ง ชอบรูดก็คือ1และ2นะคะวิ่งได้รูดได้เลยนะคะรวม3ฮานอยนะคะ สำหรับท่านใดที่รูดนะจ๊ะเนาะ ถ้า รูด1ก็คือจะเป็น12 14 15 13 19เด้อท่านผู้ชม ถ้าคือรูด2ก็คือ24 25 23 29เด้อท่านผู้ชมรูดแค่เด่นกับร่อง จะได้ทั้งหมด9ชุดเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่จะรูดนะจ๊ะเนาะ สำหรับ6ชุดเด่นนี่แอดมินจับมือเข่ามือหลุดเด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ6ชุดเด่นนะคะ6ชุดเด่นนะคะ15 13 25 29 59และ39นะคะ3ชุดเน้นนะคะ ท่านใดที่บ่ชื่นชอบ6ชุดเด่นแอดมินเจาะให้ จับเอาเลขในตารางเด้อจ้าเด้อจับเลขในตารางนะคะ มักเลข1จับเอาเลข1เด้อท่านผู้ชม คือว่า12 14 15 13 19มักเลข2ก็คือจับเอาเลข2นะจ๊ะเนาะ24 25 23 29นะคะ ทั้งหมดจะได้9ชุดท่านผู้ชม ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ